สวัสดีครับน้องๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คณิตทางด่วนนะครับ by P'pooh smartbrain ครับวันนี้นะครับพี่จะมาเอาใจน้องๆม สาม ที่กำลังจะขึ้นม สี่ หรือว่าใครก็ตามนะครับที่ไม่แม่นเนื้อหามต้นโดยเฉพาะเลยเพราะวันนี้นะพี่จะมาสอน ปรับพื้นฐานมต้นหกสิ่งที่ไม่รู้ไม่ได้ก่อนเรียนมปลายนั่นเองเย้ นะครับโอเคไหมนะครับหกสิ่งที่ไม่รู้ไม่ได้นะครับก่อนการเรียนมปลายโอเคเปล่านะครับ ไม่ว่าน้องๆจะเป็นคนที่ กำลังจะขึ้นม สี่ หรือน้องเป็นคนที่อยู่ม สี่ ม ห้า ม หก แล้วแต่ว่า น้องยังรู้สึกว่าตัวเองคิดเลขไม่คล่องรู้สึกว่ามีเนื้อหามต้นตรงไหนที่ตัวเองไม่ได้ ตั้งใจเรียนหรือลืมไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็มาดูกันก่อนได้โอเคเปล่านะครับคลิปนี้น่าจะสั้นๆเลยมั้งเนาะนะฮะทุกคนไปเริ่มกันเลยนะฮะ มามาชวบชวบนะฮะทุกคน ถามหน่อยก่อนหน้านี้นะครับมีใครที่ เรียนเนื้อหามอต้นคล่องแล้วบ้างนะครับคล่องแล้วบ้างนะครับอันเนี้ยพี่ไม่ได้จะเอามาทั้งหมดที่น้องเรียนสามปีโอเคไหมนะครับแต่พี่จะเอามาแค่หกสิ่งที่น้องต้องรู้นะครับก่อน ก่อนที่จะน้องจะไปเรียนมปลายโอเคไหมนะครับถ้าเกิดน้องไม่รู้พวกนี้นะน้องมปลายน้องลำบากแน่เลยนะครับพี่ว่านะโอเคเปล่าเรื่องแรกเลยนะครับก็คือ การ บวก ลบ คูณ หาร จำนวนเต็ม ครับน้องการบวกลบคูณหารจำนวนเต็ม บางคนบอกว่าเอ้ยพี่โอ้กระจอกว่าบวกลบคูณหารจำนวนเต็มเนี่ยนะโอ้บวกลบคูณหารนี่พี่ไปสอนอนุบาลไปไม่ต้องสอนมาทมสามแล้วนะเราเรียนกันมาหมดแล้วจริงเหรอ จริงเหรอบางคนนะ ไอ้บวกลบคูณหารจำนวนเต็มเนี่ยพี่จะบอกว่าไม่ใช่แค่สามบวกสามเอาสามไว้ในใจชูขึ้นมาสามนิ้วไม่ใช่แค่นั้นนะครับน้องโอเคเปล่าจำนวนเต็มมันยังครอบคลุมถึงจำนวนเต็มลบด้วยนะเช่นลบสี่อย่างเงี้ย เออน้องรู้เปล่าว่าลบสี่เนี่ยมันบวกลบคูณหารได้ยังไง อ่าอย่างเช่นนะครับพี่ถามหน่อยเลยอ่ะนะครับถ้าเกิดคนหนูคิดว่าหนูมั่นใจแล้วนะว่าที่หนูเคยเรียนมาเนี่ย มันครอบคลุมหมดแล้วนะหรือว่าน้องแบบเซียนแล้วนะอ่ะถามหน่อยลบสี่ บวกห้า เท่ากับเท่าไหร่ ลบสี่บวกห้าเท่ากับเท่าไหร่ อ่า บางคนบอก หนึ่ง คนบอกลบหนึ่ง เออเห็นไหมมันจะมีอย่างเงี้ย อ่ะแล้วถ้าเกิดสมมุติพี่เอาสองมาลบกับสามเนี่ย เอาสองมาลบกับห้าแล้วกันอ่ะ เดี๋ยวมันจะหนึ่งลบหนึ่งสองลบกับห้าเนี่ยอ่ะน้องพี่ถามหน่อย มันได้ มันได้สามหรือมันได้ลบสามอันนี้พี่เจอจริงๆนะน้อง คนที่มาเรียนมปลายเนี่ยมสี่ที่พี่ติวส่วนตัวนะ มีปัญหาเรื่องนี้บ่อยมากเลยก็คือการบวกลบจำนวนเต็มโอ้จริงไม่รู้เป็นอะไรกันเนาะนะฮะ มานะครับ อืม อ่ะสรุปลบสี่บวกห้าตอบเท่าไหร่ ลบสี่บวกห้าตอบเท่าไหร่ หนึ่ง ลบหนึ่ง หนึ่งจ้าเพราะว่าอะไรเพราะว่าลบสี่เนี่ย นะครับถ้าเกิดน้องคิดอะไรไม่ออกนะ ลบสี่เนี่ยเหมือนการติดหนี้อะครับถ้าเกิดตัวติดลบนะเหมือนการติดหนี้โอเคป่ะ ลบนะครับ เหมือนการติดหนี้ บวกเหมือนรายรับอย่างนี้ดีกว่า บวกเหมือนรายรับ นะฮะ ลบสี่ก็คือติดหนี้สี่บาทใช่ไหม ลบสี่นะฟังพี่ดีๆนะตรงนี้สำคัญเลยนะลบสี่เหมือนติดหนี้สี่บาทใช่ไหมบวกห้ารายรับได้มาห้าบาทเอาไปโปะหนี้ หมดไหมหมดใช่ไหมแถมเรายังมีเงินเหลือบาทหนึ่งด้วยจริงเปล่าก็เลยเป็นหนึ่งนะ แต่กลับกันน้องๆกลับกันครับสมมุตินะครับอันนี้มีรายรับสองบาทถูกเปล่ามีรายรับสองบาทแล้วน้องไปติดหนี้หรือน้องไปจ่าย ลบไปเนี่ยห้าบาทนะ น้องเหลือเงินไหมไม่เหลือจริงไหมแถมยังติดหนี้เพิ่มด้วยจริงไหมติดหนี้สามบาทเพราะฉะนั้นนี่ตอบลบสามโอเคเปล่านะครับโอเคเปล่านะ ลบมันเหมือนกับการติดหนี้แล้วก็บวกเหมือนรายรับโอเคเปล่านะครับอ่ะ เผื่อใครยังไม่คล่องนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกอันหนึ่งแล้วกันเก้านะครับ เก้าลบกับสิบสองอย่างนี้แล้วกันอ่ะเก้าลบกับสิบสองอย่างนี้อ่ะ มีรายรับ เก้าบาทถูกป่ะมีเงินน้องมีเงินเก้าบาทอะ แล้วเนี่ยน้องไปซื้อของเนี่ยหรือว่าไปติดหนี้เขาเนี่ยสิบสองบาท ไปซื้อของแล้วกันพูดง่ายๆไปซื้อของสิบสองบาทน้องมีเงินเก้าบาทน้องซื้อของสิบสองบาท อ้าวแสดงว่านี่น้องต้องไปยืมเขามาสามบาทใช่ไหมไม่งั้นน้องไม่มีตังค์ซื้อของแล้วเพราะฉะนั้นก็เลยเป็น ลบสาม โอเคป่ะก็คือติดหนี้ด้วยสามบาทนะ ใช้จ่ายเกินตัวครับอันนี้เรียกไม่ไม่ไม่เศรษฐกิจพอเพียงเลยนะครับมีเก้าบาทใช้สิบสองบาทไม่ได้นะครับต้องติดลบแล้วต้องติดหนี้ให้เขาด้วยโอเคเปล่านะครับ ถ้าเกิดน้อง ติดหนี้ สี่บาท แล้วน้องได้เงินมาสิบบาทอย่างเงี้ย อ่า ติดหนี้สี่บาทแล้วน้องได้เงินมาสิบบาทอย่างเงี้ยจะเท่ากับเท่าไหร่ หกจริงป่ะไม่ไม่ติดลบแล้วนะเพราะว่าน้องติดหนี้สี่บาทแล้วน้องใช้ใช้คืนไปสิบบาทโอเคป่ะน้องมีตังรายรับมาสิบบาทน้องไปใช้คืนปุ๊บน้องก็เหลือตังค์หกบาท ตรงนี้ทันทีไหมนะครับ ก็จะประมาณนี้ สำหรับบวกลบคูณหารจำนวนเต็ม โอเคเปล่านะ อืม งั้นเดี๋ยวเราลองมาทำโจทย์เล่นๆกันดูกันอ่าสามบวกสามเนี่ย โอ้อันนี้ง่ายเลยใช่ป่ะสามบวกสามเนี่ยโอ้อนุบาลเลยน้องเนี่ยน้องเรียกเรียกน้องอนุบาลหนึ่งมาตอบก็ตอบได้ เอาสามไว้ในใจชูขึ้นมาสามนิ้วอย่างเงี้ยสามแล้วสี่ห้าหกเงี้ยตอบไป โอเคเปล่านะครับ อ่ะถ้าเกิดเป็นห้าลบสองเงี้ย โอ้อันนี้ก็ง่ายเลยใช่ป่ะห้าลบสองเงี้ยก็ เอาห้าไว้ในใจชูขึ้นมาสองนิ้วห้าลบออกไปสี่สามอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม อ่าเหลือสามเนาะใช่ไหม แต่ว่าอันนี้อันนี้ฟังดีๆเลยนะสองลบกับสาม สองลบกับสาม เออสองลบกับสามยังไงยังไง สองลบสามมีตังสองบาท เอาไปซื้อของสามบาทแสดงว่าต้องติดหนี้ให้เขาไหมติดหนี้หนึ่งบาทโอเคเปล่าเพราะว่าจ่ายใช้จ่ายเกินตัวไงอันเนี้ยมันเกินจริงเปล่ามันเกินจากรายรับที่มีอยู่ใช่ไหมก็ต้องติดลบ โอเคเปล่านะครับตามหลักเศรษฐศาสตร์เลยนะนี่เรียนคณิตหรือเรียนเศรษฐศาสตร์เนี่ยโอเคเปล่านะครับ อ่ะอีกสักตัวหนึ่งดีกว่านะครับ ลบสี่นะครับลบสี่สมมุติลบสี่บวกสามเนี่ยทำไงลบสี่บวกสามติดหนี้สี่บาท ใช้คืนเขาไปสามบาทเหลือหนี้กี่บาทเหลือหนี้หนึ่งบาทก็ลบหนึ่งไง นะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติพี่บอกว่าลบห้าบวกสิบ ลบห้าบวกสิบ ติดหนี้ห้าบาท ว่าติดหนี้ห้าบาท ใช้คืนไปสิบบาท เหลือหนี้ไหมไม่เหลือแล้วใช่ไหมแถมยังเหลือเงินอีกตั้งห้าบาทถูกไหม แถมยังเหลือเงินอีกตั้งห้าบาท โอเคเปล่านะครับ เออ อย่างเงี้ยเอาเอาแบบนี้มากอ่ะนะครับลบสิบห้า บวกสิบ ติดหนี้สิบห้าบาท ใช่ไหมติดหนี้สิบห้าบาท ใช้คืนไปสิบบาท เหลือหนี้เท่าไหร่เหลือหนี้เหลือหนี้ไหมเหลือใช่ไหมเหลือหนี้เท่าไหร่ห้าบาทโอเคเปล่านะ ต่อไป ลบสิบห้า ลบสิบ โหอันนี้แย่นะครับน้องติดหนี้สิบห้าบาทแล้วคุณยังไม่คืนอ่ะยังไม่คืนติดอีกสิบบาทสรุปติดกูเท่าไหร่วะเนี่ย ติดสิบห้าแล้วบอกเฮ้ย ยืมยืมสิบห้าหน่อยอ่ายืมแล้วสิบห้านะแล้วก็ ไปทีนึงยืมแกช่วงนี้ฉันช็อตมากเลยอ่ะขอยืมอีกสิบบาทได้ไหมสรุปยืมเท่าไหร่แล้วเนี่ย อ่าก็ต้องเอามาบวกกันใช่ไหมเป็นยี่สิบห้า ถูกปะติดหนี้ยี่สิบห้าบาทแล้วเออติดเยอะแล้วนะต้องรีบไปใช้คืนโอเคป่ะ มีเพื่อนอย่างนี้ไหมโอ้โหติดหนี้ประจำเลยนะฮะทุกคนโอเคไหมตรงนี้ตรงนี้โอเคไหมนะฮะ อือฮึอือฮึอือฮึ โอเคป่ะงั้นนะครับถ้าเกิดน้องจำอะไรในหน้านี้ไม่ได้เลยนะถ้าเกิดน้องจำอะไรในหน้านี้ไม่ได้เลยนะพี่ อยากให้น้องจำแค่กล่องกล่องนี้กล่องเดียวก็พออ่าโน้ตเอาไว้เลยกล่องกล่องนี้กล่องเดียวก็พอนะฮะกล่องกล่องนี้ก็คือ โน้ตนั่นเองโน้ต นะครับติดหนี้ลบเท่ากับติดหนี้แล้วก็บวกเท่ากับรายรับโอเคเปล่านะครับโน้ตเท่ากับติดนี่ลบเท่ากับโน้ตห้องนั่น ตัวนะครับคำหยาบนะครับพูดไม่ดีอ่าลบเท่ากับติดหนี้แล้วก็บวกเท่ากับรายอะไรครับน้องหนึ่งรายรับสอง รายเออไม่เล่นแล้วดีกว่านะเออโอเคว่านะครับนี่ระบายสีไว้ให้แล้วนะครับจำอะไรในหน้านี้ไม่ได้จำกล่องนี้กล่องเดียวไว้ก็พอลบเท่ากับติดหนี้บวกเท่ากับรายอะไรครับน้องรายรับโอเคไหมนะครับอืมนะครับ ต่อไปนะครับอันสอง สิ่งที่น้องต้องรู้เลยครับอันที่สองอ่าอันที่สอง เลยก็คือ การบวกลบคูณหารเศษส่วนอ่า การบวก ลบ คูณหาร เศษส่วน เออบวกลบเศษส่วนเป็นเป้านะครับบวกลบเศษส่วนเป็นเป้า อ่า โดยที่พี่พี่จะแยกออกเป็นบวกลบแล้วก็คูณกับหารโอเคป่ะนะครับพี่จะแยกออกเป็นบวกลบนะบวกลบกล่องหนึ่งนะฮะ บวกลบ อืมแล้วก็คูณ แล้วก็หาร ที่เว้นบวกลบไปเยอะหน่อยก็เพราะว่ามันออกจะยากกว่าตัวอื่นนิดนึงนะครับคูณหารอาจจะง่ายหน่อย อือฮึ ก็เลยแยกเป็นอย่างนี้เนาะอ่า นะครับ น้อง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 ๆครับ น้องน้องๆครับมาลุยลุยกันเลยดีกว่าครับน้องๆโอเคเปล่านะครับบวกลบ เศษส่วนนะครับบอกแล้วว่าเศษส่วน โอเคเปล่าเช่น เช่น เช่นพี่บอกว่าหนึ่งส่วนสองลบกับหนึ่งส่วนสี่ อ่าหนึ่งส่วนสองลบกับเอาบวกกันแล้วกันบวกกันอ่าบวกหนึ่งส่วนสี่เราคิดไง บอกพี่สิ หนึ่งส่วนสองลบบวกกับหนึ่งส่วนสี่เออเราคิดไงครับ วิธีการบวกลบเศษส่วนนะครับอ่าวิธีการบวกลบเศษส่วน อ่ากล่องจะมาแล้วนะถ้าน้องจำอะไรไม่ได้ในหน้านี้เลยนะใน factor นี้นะให้น้องจำแค่กล่องกล่องนี้กล่องเดียวก็พอ กล่องกล่องนี้กล่องเดียวก็พอ หัวใจเลยหัวใจหัวใจเลยดีกว่าไม่ใช่โน้ตละหัวใจเลยหัวใจของการบวกลบเศษส่วนเลยนะชเวฟ นะก็คือทำตัวส่วนให้เท่ากัน จบละ หน้านี้นะครับจบแล้วนะจริงๆทำตัวส่วนให้ทำไมครับ ให้ เท่ากัน โอเคเปล่าทำตัวส่วนให้เท่ากันนะครับอ่ะ ถ้าเกิดตัวส่วนมันเท่ากันเช่นพี่เปลี่ยนโจทย์ <laughs> นะครับเป็นหนึ่งส่วนสี่บวกกับหนึ่งส่วนสี่แล้วกันเนาะอ่าแต่แต่จริงๆน้องเปลี่ยนอย่างนี้ไม่ได้นะโอเคเปล่านะครับแต่อันนี้พี่ให้ดูนะครับให้ดูถ้าเกิดตัวส่วนมันเท่ากันอย่างเงี้ยน้องสามารถบวกลบกันได้เลยโอเคเปล่าถ้าเกิดตัวส่วนมันเท่ากันแล้วอย่างเงี้ยหนึ่งสมมติหนึ่งส่วนสี่บวกกับหนึ่งส่วนสี่อย่างเงี้ยตัวส่วนเท่ากันยัง เท่ากันแล้วใช่ไหมเป็นสี่เท่ากันแล้วใช่ปะตัวส่วนดูตรงไหนตัวส่วนดูตรงข้างล่างนะโอเคนะนะครับ ตัวส่วนเป็นหนึ่งส่วนสี่เท่ากันแล้ว ทีนี้ก็เอาตัวข้างบนบวกกันได้เลยครับมันก็จะได้เป็นสี่นะครับส่วนด้วยข้างบนเป็นหนึ่งบวกหนึ่ง เออสามารถเอาตัวข้างบนบวกกันได้เลยโอเคป่ะ นะครับ ถ้าเกิดตัวข้างล่างเท่ากันแล้วสามารถเอาตัวข้างบนบวกกันได้เลยทีนี้มันจะง่ายแล้วนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมน้องถึงต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันโอเคไหมนะอ่า ตัวส่วนเท่ากันบวกกันได้เลยอ่าบวกกันเป็นสองส่วนสี่จบแล้วเนี่ย จบแล้วนะอืมโอเคเปล่านะ แต่ถ้าเกิดชีวิตมันไม่ได้หวานหมูโรยด้วยกลีบกุหลาบแบบนี้หรอกครับน้องอ่าเดี๋ยวมันจะมีตัวส่วนไม่เท่ากันมาให้น้องดูเมื่อกี้ชูแวบชูแวบ เช่นนะครับเช่น เช่นพี่บอกว่าหนึ่งส่วนสอง บวกกับหนึ่งส่วนสี่อย่างเงี้ย อ่าเอาละเอาแล้วเนาะเอาแล้วเนาะ หนึ่งส่วนสองบวกกับหนึ่งส่วนสี่อย่างเงี้ย ตัวส่วนเท่ากันไหมไม่เท่าใช่ไหมเราก็ต้องทำให้ตัวส่วนมันเท่ากันก่อนทำไงอ่ะ วิธีการนะครับทำตัวส่วนให้เท่ากันก็คือน้องต้อง ทำยังไงก็ได้ครับให้ตัวส่วนมันเท่ากันเออแม่งพูดย้ำไปย้ำมานะให้กูทำตัวส่วนให้เท่ากันนะเออเออนั่นแหละแล้วจะทำยังไงล่ะใช่ไหมอ่ะสองทำยังไงให้เท่ากับสี่อย่างนี้ดีกว่าสองทำยังไงให้เท่ากับสี่ ก็ต้องคูณสองจริงไหม คูณสองเท่ากับสี่ยัง เท่ากับสี่แล้วแล้วจบไหม คูณสองคูณข้างล่างอย่างเดียวได้ไหมไม่ได้นะต้องคูณข้างบนด้วยโอเคเปล่านะครับต้องคูณข้างบนด้วยนะครับ สองคูณหนึ่งได้สอง สองคูณสองเป็นสี่ได้สองส่วนสี่บวกกับหนึ่งส่วนสี่ ทีนี้ส่วนสี่เท่ากันยังส่วนสี่เท่ากันแล้วใช่ไหมก็จัดการเลยครับ เอาสองตัวข้างบนบวกกันได้เลย โอเคไหม นะครับเอาสองตัวข้างบนบวกกันได้เลย สองตัวข้างบนบวกกันสองบวกหนึ่งเป็น สามนะครับน้องสามส่วนสี่จบแล้ว โอเคเป้านะครับโอเคเป้านะครับ อ่านะครับ ตรงนี้ตามทันพี่ใช่ไหมนะฮะ ตรงนี้ตามทันพี่น้องก็คือทำให้ตัวส่วนมันเท่ากันนะครับทำยังไงก็ได้นะอันนี้ สองทำยังไงก็ได้ให้เท่ากับสี่ก็คูณสองไปนะโอเคว่า พี่ว่าคูณหารเนี่ย ต้องไปหน้าต่อไปแล้วแหละนะ พี่ว่าคูณหารเนี่ยต้องไปหน้าต่อไปแล้วแหละ นะเพราะว่าพี่อยากได้พื้นที่ตรงนี้ในการเคลียร์บวกลบให้เสร็จก่อน นะครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตย้ายแบบหนึ่งจูบจวบจวบนะฮะ คูณหารไปหน้าต่อไปเลย โอเคนะครับ หน้านี้ให้เป็นของบวกลบเศษส่วนไปก่อน เออโอเคนะ นะครับน้องๆ เผื่อบางคนยังไม่ค่อยเก็ตนะเผื่อบางคนยังไม่ค่อยเก็ตพี่ก็เลยจะยกตัวอย่างให้อีกทีนึงนะครับเอาเป็นอะไรดีเดี๋ยว เป็นนี้แล้วกันสามส่วน สี่อ่าสามส่วนสี่บวกกับอะไรดีบวกกับ เจ็ดส่วนสิบสองเออนะครับสามส่วนสี่บวกกับเจ็ดส่วนสิบสอง บวกลบเศษส่วนครับน้องต้องทำตัวอะไรให้เท่ากันตัวส่วนให้เท่ากันโอเคว่าจำอะไรในหน้านี้ไม่ได้จำแค่กล่องกล่องนี้ก็พอเดี๋ยวระบายสีไว้ให้เลยระบายสีไว้ให้เลยเออนะครับจำอะไรไม่ได้จำกล่องกล่องนี้ พอ นะครับ สามส่วนสี่บวกกับเจ็ดส่วนสิบสองทำตัวส่วนให้เท่ากันสี่นี่ทำยังไงให้มันเท่ากับสิบสองดีครับน้อง สี่คูณอะไรได้สิบสอง สี่คูณสามใช่ไหมงั้นต้องคูณสามเข้าไป คูณสามข้างล่างอย่างเดียวได้ไหมไม่ได้ต้องคูณข้างบนด้วย ตรงนี้ตามพี่ทันไหมนะครับพอคูณข้างบนปุ๊บนะครับคูณข้างบนได้เก้านะครับคูณข้างล่างได้สิบสอง โอเคเปล่านะครับบวกกับเจ็ดส่วนสิบสองเหมือนเดิม ทีนี้ตัวส่วนมันเท่ากันยังตัวส่วนมันเท่ากันแล้วใช่ไหมเราก็ผูกตัวส่วนเลยนะครับแล้วก็จับตัวข้างบนบวกกัน โอเคเปล่านะครับผูกตัวส่วนจับตัวข้างบนบวกกันตัวข้างบนบวกกันเก้าบวกเจ็ดได้เท่าไหร่ เก้าบวกเจ็ดได้ เก้าแล้วสิบ สิบหกโอเคเปล่าสิบหก ส่วนสองจบ ตรงนี้ตามตามทันพี่ไหมตามทันพี่ใช่ไหมโอเคนะ อืมอันนี้ยังง่ายอยู่ครับแต่บางทีนะครับชีวิตมันก็อาจจะไม่ได้สวยหรูอย่างที่น้องเห็นในวาดวาดฝันไว้มานะครับเดี๋ยวพี่จะให้ดูตัวอย่างหนึ่งนะครับบางทีโจทย์มันชอบแกล้งเรา มันชอบแกล้งเราหนึ่งถ้าเกิดพี่บอกว่าเออเอาไงดีหนึ่งส่วนสามแล้วกันบวกกับสองส่วนห้า อันนี้อันนี้มันเกินข้อเศษนะอันนี้มันเกินข้อเศษนะเพราะว่าอะไร สามคูณคูณเลยได้ห้า ใช่ไหมห้าคูณเลยได้สามโอ้ แตกหนึ่งนะฮะ จริงๆไม่มีอะไรยากนะน้องถ้าเกิดมันคูณกันไม่ได้ใช่ไหมไม่มีตัวอะไรคูณมันได้เลยใช่ไหมให้น้องสลับตัวคูณกันครับนี่สามใช่ไหมน้อง ตัวตรงข้ามเป็นห้าใช่ไหมให้น้องเอาห้าคูณให้น้องอีกตัวนึงไปคูณ ส่วนนี่ห้าตัวอีกตัวหนึ่งคือสามน้องก็เอาสามไปคูณโอเคก็สลับกันคูณ แล้วพอสลับกันคูณเสร็จปุ๊บนะก็เหมือนเดิมใช่ไหมต้องคูณทั้งเศษและส่วนด้วย โอเคเปล่านะครับ ก็จัดการคูณกันเลยครับน้องอ่าจัดการคูณกันเลยห้าคูณหนึ่งได้ห้าถูกเปล่าห้าคูณสามเป็นสิบห้า บวกกับนะครับสามคูณสองเป็นหกน้องแล้วก็ห้าคูณสามเป็นสิบห้า อ่าทีนี้ตัวส่วนมันก็จะกลายเป็นสิบห้าเท่ากันแล้วนะครับมันก็จะกลายเป็นสิบห้าเท่ากันแล้วเพราะฉะนั้นเราก็จับ รวบได้เลยเป็นสิบห้าแล้วก็ตัวข้างบนบวกกันเป็นห้าบวกหกโอเคเปล่านะครับได้เท่าไหร่ได้สิบเอ็ดส่วนสิบห้า ตรงนี้ตามทันพี่ใช่ไหมครับน้องๆนะตามทันเนาะนะฮะโอเคนะฮะ ซึ่งบวกลบใช่ไหมยังมีลบอีกนะอ่าเดี๋ยวลบเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูนิดหน่อยก็พอเนาะพอกริบนะครับลบมันง่ายๆนะครับโอเคเช่นนะครับพี่บอกว่าถ้าเกิดน้องบวกน้องคล่องแล้วเนี่ยลบพี่บอกเลยชิลนะครับทำเหมือนกันนะโอเคป่ะแล้วสมมติพี่บอกว่าสามส่วนสี่ ลบกับหนึ่งส่วนสองเนี่ย น้องก็ทำไงครับ น้องก็ทำตัวส่วนให้เท่ากันถูกเปล่าสองทำยังไงให้เท่ากับสี่ครับ ก็ต้องคูณอะไรคูณสองเข้าไปทั้งบนและ ล่างคูณตัวเดียวได้ไหมไม่ได้ต้องคูณทั้งบนและล่างเนาะอ่าคูณปุ๊บก็ได้สามส่วนสี่เหมือนเดิมลบกับอะไรครับน้องสองส่วนสี่ ใช่ไหมคูณเสร็จปุ๊บก็ได้สองส่วนสี่เนาะทีนี้สามส่วนสี่ลบกับสองส่วนสี่ก็ส่วนสี่เท่ากันแล้วเราก็จัดการเอาตัวข้างบนมาลบกันได้เลยนะตอบหนึ่งส่วนสี่โอเคเปล่านะครับ อ่าแล้วพี่จะเร็วขึ้นแล้วนะน้องพี่จะเร็วขึ้นแล้วนะโอเคเปล่านะครับถ้าเกิดเป็น ห้าส่วนสิบห้า ลบกับ เจ็ดส่วนสิบอย่างเงี้ย โอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้คิดเลขหนักเลยนะโอเคป่ะอันนี้คิดเลขหนักอยู่นะ นะครับเดี๋ยวเรามาช่วยกันคิดดีกว่านะครับ อ่า ห้าส่วนสิบห้าครับแล้วก็ลบกับเจ็ดส่วนสิบนะครับอันนี้เนี่ย สิบทำยังไงให้เป็นสิบห้า สิบทำยังไงให้เป็นสิบห้า ถ้าเกิดทำไม่ได้น้องทำไม่ได้ใช่ไหมวิธีการเลยให้น้องคูณสิบห้าเข้าไปฝั่งนี้คูณตัวตรงข้ามครับอันนี้ก็คูณสิบเข้าไป โอเคเปล่าคูณตัวตรงข้ามเข้าไปนะครับ อันนี้คูณสิบนี้ก็คูณสิบด้วยอันนี้คูณสิบห้าอันนี้ก็คูณสิบห้าด้วย โอเคไหมนะครับเสร็จแล้วก็จัดการเลยครับห้าคูณสิบเป็นห้าสิบส่วน หนึ่งร้อยห้าสิบ ลบกับ เจ็ดคูณสิบห้าเป็นเท่าไหร่เจ็ดคูณสิบห้าเอาแล้วไงลำบากกูละสิบห้าคูณเจ็ด ห้า เจ็ด สาม ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ร้อยห้านะครับร้อยห้า ส่วนด้วยร้อยห้าสิบ ทีนี้น้อง โอ้พี่ต้องพูดเหมือนเดิมอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ตัวส่วนเท่ากันยังเท่ากันแล้วใช่ไหมเราก็หุบตัวส่วนได้ไหมได้เลยหุบไปเลยนะครับเป็นร้อยห้าสิบเสร็จแล้วก็จับตัวข้างบนมา operation กันนะมา someone something กัน อ่านะครับ ลบดิลบดิลบ ลบได้ลบห้าสิบห้าถูกไหมเมื่อกี้เรียนจำนวนเต็มมาแล้วนะใครไม่ได้โดดถีบหน้า อ่าลบส่วนด้วยร้อยห้าสิบจบแล้วนะครับ อ่าใครอยากตัดตัดเลยนะไม่ตัดโอเคว่านะ จบไปเลยนะฮะแปะแปะ ซอแรกซอแรกซอแรกนะครับทุกคนทันที่ตรงนี้ไหมนะทันที่ตรงนี้ไหม โอโอโอเชฟเชฟเชฟนะ เอิมเอิม อ่า แล้วมันจะมีอีกอย่างหนึ่งครับน้องบางทีเขาไม่ได้เอาเศษส่วนกับเศษส่วนเจอกันเนี่ยเขาเอาจำนวนเต็มกับเศษส่วนเจอกันเช่นสมมุติพี่บอกว่าหนึ่งบวกกับหนึ่งส่วนสองเนี่ย อ่ะอันนี้จำนวนเต็มกับเศษส่วนใช่ไหมบางคนงงแต่พี่บอกให้น้องใจเย็นๆนะไม่ต้องงงนะครับก็คือจำนวนเต็มเนี่ยมันเปรียบเสมือนจำนวนเต็มส่วนหนึ่งเสมอโอเคป่ะนะจำนวนเต็มมันเปรียบเสมือนจำนวนเต็มส่วนหนึ่งเสมอเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เปรียบเสมือนเศษส่วนนะที่มีตัวส่วนเป็นหนึ่ง ตรงนี้ทันพี่ไหมตัวส่วนที่เป็นตัวส่วนเป็นหนึ่งแล้วหนึ่ง ทำยังไงถึงจะได้สองก็ต้องคูณอะไรเข้าไปครับคูณสองเข้าไปจริงไหมพอหนึ่งคูณสองปุ๊บตัวข้างบนก็ต้องคูณสองด้วยถูกปะนะครับก็ทำเหมือนเดิมเลยครับน้องสองคูณหนึ่งเป็นสองส่วนด้วยสองนะครับบวกกับหนึ่งส่วนสอง เสร็จแล้วตัวส่วนเหมือนกันไหมเหมือนกันผูกกันได้เลยใช่ไหมอันนี้ที่พูดมาสามล้านกว่ารอบนะฮะแล้วก็สองบวกหนึ่งนะครับก็ได้สามเป็นสามส่วนสองจบนะครับ โอเคไหมนะครับสามส่วนสองจบนะทุกคน เออยังไม่จบนะเนี่ยยังเหลือคูณหารอีกใช่ไหมคูณหารจัดไปนะครับน้องคูณเนี่ยคูณเนี่ยชิลเลยน้องจริงคูณเนี่ยชิลเลยเช่นหนึ่งส่วนสอง คูณกับหนึ่งส่วนสี่อย่างเงี้ย น้องไม่จำเป็นต้องทำเศษส่วนให้เท่ากันเลยใครอยากทำก็ได้นะถ้าเปรี้ยวโอเคป่ะแต่จริงๆไม่ต้องทำเลยนี่น้องดูนี่นะครับน้องสามารถเอาตัวบนคูณตัวบนแล้วตัวล่างคูณตัวล่างได้เลยถ้าเกิดเป็นการคูณนะอ่า การคูณนะ หัวใจเลยอ่ะให้หัวใจไว้นิดนึงแล้วกันหัวใจ บน คูณบน ล่างคูณล่าง โอเคป่ะคูณคูณคูณบนล่างคูณอะไรล่างคูณล่างโอเคนะนะฮะ ชวบชวบ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เอาบนคูณบนล่างคูณล่างได้เท่าไหร่หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งส่วนด้วยสองคูณสี่เป็นแปดเสร็จ โอเคเปล่านะครับยกตัวอย่างให้ดูอีกเช่นหนึ่งส่วนสาม คูณกับ คูณกับสองส่วนห้า น้องก็ไม่จำเป็นต้องทำส่วนให้เท่ากันเลยนะ น้องก็จัดการบนคูณบนล่างคูณล่างได้เลย ก็กลายเป็นสองคูณสองเป็นสองคูณหนึ่งเป็นสองใช่ไหมสองห้าคูณสามเป็นสิบห้า จบ โอเคเปล่านะบนคูณบนล่างคูณล่างทันทีได้เลยโอเคว่า นะครับทุกคน อ่านะครับส่วนหารหารทำไงนะครับหารถ้าเกิดน้องเจอหารนะให้น้องเปลี่ยนหารเป็นคูณจบโอเคเปล่านะครับน้องเจอหารนะให้น้องเปลี่ยนหารเป็นคูณจบ เป็นยังไงล่ะ เช่นสมมุติพี่บอกว่า อะไรดีสามส่วนสี่หารหนึ่งส่วนสามอย่างเงี้ย น้องไม่รู้ใช่ไหมว่าจะหารยังไงให้น้องทำง่ายๆเลยครับ ก็คือเปลี่ยนหารเป็นคูณ เสร็จแล้วให้น้องกลับเศษเป็นส่วนด้วยนะครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วน เติมนิดนึงนะ กลับ เศษ เป็นส่วน โอเคเปล่า เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะครับ ยังไง เช่น นะครับ นี่ เปลี่ยนหารเป็นคูณใช่ไหมอ่า เปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับ กลับเศษเป็นส่วนจากสามส่วนหนึ่งส่วนสามเป็นอะไร เป็นสามส่วนหนึ่งนะ กลับเศษเป็นส่วน โอเคป่ะนะครับ เปลี่ยนตัวหลังนะ ตัวหน้าเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นสามส่วนสี่เหมือนเดิม โอเคไหมนะครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนได้นะครับสามส่วนสี่คูณกับสามส่วนหนึ่งใช่ไหมเสร็จแล้วก็จับบนคูณบนล่างคูณล่างได้เลยนะ เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นเก้าส่วนอะไรเก้าส่วนสี่โอเคไหมนะครับเก้าส่วนสี่ สามคูณสามเป็นเก้าเนี่ยนะครับ แล้วก็สี่คูณหนึ่งก็เป็นสี่โอเคป่ะ นะครับ โอเคนะครับ ลองดูอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันห้าส่วนเจ็ด หาร สามอ่าลองดูซิจะมีใครงงไหมห้าส่วนเจ็ดหารสามเราจะทำยังไง อ่า สามเนี่ยพี่บอกแล้วใช่ไหมจำนวนเต็มสามเป็นจำนวนเต็มเปรียบเสมือนจำนวนเต็มส่วนหนึ่งเสมอโอเคเปล่านะครับงั้นเราก็มาเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนเหมือนเดิมเลยครับห้าส่วนเจ็ด เปลี่ยนหารเป็นคูณใช่ไหมกับเศษเป็นส่วนเป็นหนึ่งส่วนสามโอเคเปล่ากับเศษส่วนกันข้างบนเอามาอยู่ข้างล่างข้างล่างเอามาอยู่ข้างบนโอเคนะ รับ เสร็จแล้วก็คูณตามปกติ คูณตามปกติ ห้าคูณหนึ่งได้ห้าใช่ไหมเจ็ดคูณสามได้ยี่สิบเอ็ดจบ โอเคเปล่า